สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับกับ RiLyn นะครับในเซิร์ฟเวอร์หกสามแปดนะครับวันนี้เราจะมาดูศึกดวลทวยเทพนะครับอาทิตย์แรกนะว่าผมกับพี่ทูเนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับสำหรับศึกดวลทวยเทพนี้นะก็บอกเลยว่าเจอเซิร์ฟต้นๆแล้วก็เจอ ไอ ดี เก่าเราด้วยนะครับบอกเลยว่าโคตรเดือดนะเออโอเคครับใครจะไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มีปุ่มสมัคร member ด้วยนะครับสำหรับคนที่สมัคร member นะจะได้ลุ้นรับ เอ่อพาสซูริวนะครับมูลค่าแปดร้อยสี่สิบเก้าบาทจากทางช่องนะก็ใครที่ใครที่สนใจนะครับก็สามารถสมัครกันได้นะ แล้วก็ฝากไว้กับร้านเติม
คุณใช่ไหมที่กำลังหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูก นี่เลยผมขอแนะนำร้าน twenty-four Pay ร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัย ไม่มีการ refund ไปเติมที่ twenty-four Pay ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ และอย่าลืมใช้โค้ด RiLyn เพื่อที่ได้ส่วนลดเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาอัปเดตพลังกันก่อนดีกว่า อัปเดตพลังคร่าวๆนะครับตอนนี้นะครับพี่ทูอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดเอ้ยสิบแปดล้านสิบแปดล้านไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดได้สิบแปดล้านนะครับส่วนผมเนี่ยอยู่ประมาณสิบหกล้านนะครับคุณอดัมอยู่ที่แปดล้านนะครับก็ห่างกันเยอะมากๆนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็ นำตามกันทันนะครับถ้าเกิดปลดรูนนะ ผ่านด่านนะครับอันดับที่สองนะครับตัวละครสุดแกร่งนะครับอันดับที่สองนะ กิลนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับกิล เอ็กซ์ ดี อี ซี นะ มา เรามาดูซิว่าเราเนี่ยไปถึงขนาดไหนนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูนะเออ ก็เมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วมีวิทูนะครับกรอบรองแชมป์นะมา เรามาดูดีกว่าว่ากรุ๊ปเราเนี่ยเจอใครบ้างนะครับอย่างกรุ๊ปผมเนี่ยเจอครัวคุณต่อยนะครับเจอกันแซดอัดดามมาเอาอัลฟาปะ อัลฟาปะอารอนอารมณ์อารอนปิมนะครับ โคราว่าอันนี้เห็นว่าอยู่ในกรุ๊ปตอนที่แบ่งกรุ๊ปนะครับอยู่กรุ๊ปกับพิปทูนะอะไรแบงค์นะครับชานมไข่มุกนะผมก็เจอกับโคคุณต่อยนะครับอยู่อันดับที่แปดนะเออ YouTube หนึ่งตลอดกาลนะครับเหมือนเขาเห็นเหมือนผมเคยเห็นเขามาอยู่ในช่องอยู่นะอืม มา ช่องแชท นี่ว่ามา มานะครับซอมบี้แมนแล้วก็เปิดก่อนนะตาม step นะครับฝั่งเขามีซูดิวด้วยนะเออ ลูกหลักนะลูกหลักนี่เขาเขาทำ rune ดาบไอ้ดาบทะลวงด้วยนะดาบแดง มาแล้วปาดไปก่อนเลยปาดไปที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับ เขาไม่มีฟูบุกินะไม่มีไม่มีฟูบุกิ part สองด้วยนะก็เลยแบบไม่ได้บล็อกการแล่นตินะครับแล้วฟูบุกิเราปาดมาดอกแรกปาบปาบปาบเก้าล้านนะครับหายไปสองตัวนะแล้วก็ทะเลเราต่อยมาหนึ่งหมัดต่อยไปปับโอ้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดล้าน บอกเลยว่าหายหมดนะครับโอ้โหโอ้โหทะเลก็ไม่รอดนะจังหวะนี้ ทะเลติดโล่นะครับล่าสุดนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วก็โอ้โหหลบหลีกติดหลบหลีกถ้าเกิดปกติน่าติด stun นะ เอาเทต่อยมาไม่ใช่อาวุธสับดาวต่อยมาเก้าสิบสี่ล้านบอกเลยว่ายังยืนอยู่นะครับยังได้อยู่ยังได้อยู่แล้วฟูบุกิเราไฟเข้าไปปับปับปับไปสี่ล้านสี่นะแล้วก็ล่วงไปเลยนะฮะบอกเลยว่าของจริงนะของจริงเออ แล้วเรานะครับก็ไปเจอกับเอ่อคุณ เอ่อชานมไข่มุกนะครับคุณชานมไข่มุกเนี่ยก็อันดับสามไปแล้วนะเอออันดับสามเลยนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนนะเอ้ยเซิร์ฟเวอร์เราสิปะ รีเบิร์ตเซิร์ฟเวอร์เราดิเออเซิร์ฟเวอร์เก่าเรานะครับก็หกสามสี่นะก็ตัวแบบเอ่อตัวค่อนข้างดีนะมีกระบองเหล็กด้วยของผมนี่เสียดายนะอยากทำกระบองเหล็กอยู่ไม่มีกระบองเหล็ก จบ <laughs> มาเรามาดูซิว่าสู้กันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มาซอมบี้แมนแล้วก็เปิดก่อนตามเคยนะครับ แต่ว่าฟูบุกิเราเผาก่อนปรับโอ้โหไม่ติด เผายังบึบบึบแรกเท่าไหร่บึบแรกสามสิบสองล้านโอ้โหแรงจะจัดนะแล้วก็ซอมบี้แมนเปิดเข้าไป แล้วก็ไล่ ulti นะครับจากคิงนะ มาแล้วฟูบุกิเราไล่ ulti ไงไล่ ulti ไล่ ulti ไงเจ็ดล้านหนึ่งปึ๊บปับปึ๊บโอ้โหสามสิบห้าล้านบอกเลยลูกไปสองตัวแล้วทะเลต่อยกันไปต่อสี่ target ต่อยไปปั๊บเจ็ดสิบเอ็ดล้าน คิงติดโล่อะ คิงติดโล่แต่ทะเลเขายังยืนอยู่นะฮะนี่คือความน่ากลัวของเซิร์ฟเก่าๆนะครับถ้าเกิดเราเอาแล้วเกิดเราปิดทะเลเขาไม่ลงเนี่ยเราแตกนะฮะบอกเลยนะ แต่ไม่ไรเรามีเรามีน่านฟ้ามา stun ไงบอกเลยว่า stun น่านฟ้านี่มันไม่จำกัด turn นะครับบอกเลยนะ ถ้าเกิดเป็นพวกเกลวงเกลวินมันยังจำกัด turn นะครับ stun น่านฟ้าไม่จำกัด turn นะเท่าที่ดูนะครับ แล้วต่อยเข้าไปปึ๊บเป็นแสนแปดนะ แล้วก็สนามพลังใหม่นะ แล้วก็เด็กแลนติเอ้ยเด็กอติไป เอ้ยแลนติสิเมื่อกี้เออจากสนามพลังนะครับ แล้วคิงเราไล่เรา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 คิงเราติโทษทีนะครับที่พูดผิดขอโทษเลยมึนมึนมึน มาแล้วซอมบี้แมนเราฟาดเข้าไปสามพัน สามพันเก้านะ แล้วก็คิงแลนติมา ฟูบุกิเราเชิดฉายไงเชิดฉายไง เชิดฉายเชิดเชิดฉายไปสี่แสน ตีเข้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตีแทบไม่เข้าเลยนะบอกเลยไอ้ อุ้ยติดโล่แล้วไทยต่อยติดโล่เลยว่ะนี่เราลบโล่ไงสนามพลังใหม่เราลบโล่ไง แล้วก็ บาปไปห้าหมื่นห้าล้านดิระเบิดโอ้โหแรงจะจัดนะสนามสนามพลังใหม่นะครับ บอกเลยว่าของโคตรดีนะสนามพลังใหม่นะครับ มาแล้วเราก็มาเจอกับคุณโคราว่านะครับคุณโคราว่านะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ปั้นทะเลสุดมากๆนะครับอันดับสามเลยนะ น่าจะอันดับสามหกสามห้าปะอืม มา ซอมบี้แมนเราเปิดก่อนเช่นเคยนะครับแล้วเขามีน่านฟ้า buff ด้วยนะคนนี้ ระเบิดไปก่อนชุดแรกเท่าไหร่ฟูบุกิระเบิดปึ๊บโอ้โหสามล้านรวบไปสองตัวแล้วซอมบี้แมนเราเปิดเข้ามาต่อไง หมาแลติ บอกเลยว่าไม่มีฟูบุกินี่ก็แลติกันรัวๆสิครับสำหรับคิงนะ ปรับไปชุดแรก ปรับปรับปรับโอ้โหสิบสามล้านหายไปอีกหนึ่งตัวนะสำหรับโซนิกนะครับแล้วก็ทะเลต่อยมาสาม target ต่อยไปหนึ่งร้อยล้านนะฮะ โคตรแรง ต่อยแบบคิงติดโล่แล้วก็เด็กล่วงมาเลยนะ แล้วก็เด็กเรามาแสนหกนะฮะแบบชิวๆแล้วก็นั่นฟ้าเรา stun ไปไงเออ stun ติดด้วยไงประเด็นน่ะโอ้โหบอกเลยว่า นั่นฟ้านี่เป็นตัวละครลับจริงๆนะบอกเลยว่าของดีนะโอ้โหระเบิดไป ฟูบุกิลั่นไปสี่แสนสามไอ้สี่แสนเจ็ดนะ แล้วก็ทะเลต่อยเข้าไปทะเลต่อยเข้าไปปาบไปหนึ่งแสนเก้าโอ้โหเบาจัง แล้วก็สนามพลังใหม่ไงสามหมื่นแปดนะ แล้วก็แปะสนามพลังเข้าไปบอกเลยว่าถ้าเกิดติดโล่นี่คือเตรียมลบโล่ได้เลยนะ แล้วคิงเรา ulti มาไงฮิวต่อไง ฮิลฮิลแบบเต็มถัง ซอมบี้แมนแล้วก็เปิดมาต่อไงประเด็นน่ะ เปิดว่า ปรับไปสองแสนสี่นะ ความแรงจาก buff คิงนะฮะแล้วคิงแล้วก็ buff มาต่อนะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะ มาฟูบุกิเราปาดเข้าไปปาบปาบปาบสองล้านเจ็ดนะติดโล่ไปเลยนะครับแล้วก็ทะเลต่อยเข้าไปต่อ ต่อยไปปาบ สอง damage แต่ว่าเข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 าติดสนามพลังไงโอ้โหโล่หาย บอกเลยว่าของโคตรดีสนามพลังนะ อืมไม่มีไม่ได้นะครับผมเห็นว่าเท่าที่ดูในกลุ่มนะก็เห็นมีคนสนามพลังใหม่เยอะอยู่นะครับสายฟรีก็มีนะอย่างเห็นคุณเต๋าเนี่ยก็อันดับหนึ่งเลยนะเออ บอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์ถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์นี้จะทำสายฟรีแบบอันดับหนึ่งกิจกรรมนั้นบ้างก็ยากนะครับเพราะว่ามันต้องเก็บมาสักระยะหนึ่งเลยนะ มา แล้วก็รอบแปดนะครับเราเจอกับอาร์สิบนะผมบอกเลยว่า <laughs> เอาอะไรไปชนะก่อนไม่ไหวเด้อเพราะว่าอาร์สิบเนี่ยเขาเป็นแชมป์เก่านะเออแล้วเขาก็เป็นคนเวียดนามนะครับถึกแบบบ้าจะจัดนะคนนี้เขาเขาก็เติมหนักเหมือนกันนะ มาซอมบี้แมนเราเปิดก่อนไง แต่เปิดก่อนจะได้ปูดหรือเปล่า เปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่ามา ซอมบี้แมนเราเปิดเข้าไประเบิดไปชุดแรกยี่สิบสี่ล้านนะยังไม่มีตัวไหนติดโล่นะครับ นั่นหมายความว่าทีมเขาถึกมากๆนะครับ เปิดมาเปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่า เด็กแล้วก็แรกเด็กแล้วก็ติไปนะครับห้าหมื่นสองนะ ไม่เข้าเลยนะไม่ได้ปั้นเลยนะครับเด็กนะติดโล่ไปหนึ่งตัวนะสำหรับทัตสึมากินะแล้วก็ นั่นฟ้าเราล่วงไปแล้วนะโนทารีเขาต่อยก็มาปับโอ้โหสองร้อยสิบแปดล้านติดโล่กันทั้งทีมนะฝั่งเรานะแล้วต่อยไปรอบนึง ปับอีกสองร้อย ใจเย็นเด้ออันนี้คือแบบเขาต่อยสองรอบเพราะว่าเขามีการแล่นตินะครับ ไม่ไหวนะอันนี้โอ้โหโอ้โห บอกเลยว่าไม่ได้สู้นะอันนี้ โอ้โหโอ้โหกระบอกทุบไปอีก โอ้โหกระบอกทุบไปอีก ฟูบุกิเรายังไม่ทันได้เล่น ยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลย ล่วงไปละ เอื้อ ทะเลเราได้สวนหนึ่งหมัดไง ได้สวนหนึ่งหมัดไง โอ้ย ไม่ติดโดนสักตัว คือที่เขาล่วงไปสองตัวนี่คือตัวที่แบบนั่นเลยนะไม่แทบไม่ได้ปั้นนะ โอ้โห แต่ว่าโซฮานก็สามารถเอาชนะได้นะโซฮานคือ ไอ ดี เก่าเรานะครับหกสามสี่นะ ก็มาดูซิว่า โซฮานเนี่ยชนะได้ยังไงนะครับโซฮานเนี่ยเป็นฟูบุกิ part หนึ่งด้วยนะประเด็นน่ะ อืม แต่เพราะว่ามียุงหรือเปล่าเออมาดูมาดูมาดู นะแต่ว่าเรามีซอมบี้แมนไอ้ฝั่งโซฮานมีซอมบี้แมนไง ซอมบี้แมนเปิดมาก่อนเลยป้าบป้าบ ป้าบหักลูกไฟไปสี่ลูกนะเพราะมีอาวุธเฉพาะนะครับก็เหลือ ห้าลูกนะ ต่อยเข้ามาโอ้โหเจ็ดสิบห้าล้านยังยืนอยู่นะครับเวอร์จัดนะ แล้วก็ฟูบุกิ พายุไซโคลนมาปาบปาบไม่มีอาวุธเฉพาะด้วยนะ part หนึ่งไม่มีอาวุธเฉพาะโอ้โห สู้ไหวได้ยังไงเนี่ยทะเลเขาปั้นสุดแน่ๆนะจังหวะนี่ทะเลเขาต่อยเข้าไปอาวุธสามสี่ดาวต่อยเข้าไปโอ้โหเจ็ดร้อยโอ้โห เจ็ดร้อยเจ็ดสิบล้าน ยืนยังไงก่อนน่ะ โอ้โหต่อยเข้ามาสี่ร้อยยี่สิบสองล้านเฮ้ย เรา เราชนะได้ยังไงนะ โอ้โหยุงลบโล่นะหายไปเลยนะครับ โอ้โหระเบิด ไม่มีลูกไฟนะไล่ติไม่ได้โอ้โหโอ้โหลมก็รัวๆลมก็รัวๆเด็กก็ เฮ้ยเราชนะได้ยังไงเนี่ย อุ๊บ แล้วก็ไล่หูนี่ไงกวนไล่อันติเปิดก็มาสี่แสนแปดนะ แล้วก็ยุง เออหนึ่งแสนห้า ยังไหวกันอยู่เด้อ ซอมบี้แมนอันติมาปรับ หักลูกไฟแล้วติดสนามพลังได้นะฝั่งนู้นนะ ฟูบุกิปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย แปลกๆทะเลต่อยตายเหรออันนี้ ซึบโอ้โหต่อยตายไม่ตายว่ะเฮ้ยถึกจัดโอ้โห เมื่อกี้ต่อยไปสองล้านนั่นน่ะ ถึกจัดบ้า โอ้โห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 มาแปดล้านแปดนะทะเลหรือตัวเดียวอุ้ยแล้วแล้วแล้วทะเลโลเด้งทะเลโลเด้งขึ้นมา โหเกือบแพ้อยู่นะเนี่ย ทะเลต่อยน่าจะปิดงานนะอันนี้โอ้นี่ไงติดปิดงานเลย โลศูนย์เรียบร้อยติดโล ติดโลแล้วยังไงต่อ เฮ้ยเราอ่านสิบเพิ่งสังเกตเขาไม่เอาอาวุธเฉพาะสามดาวฟูบุกิด้วยนะคนนี้นะ มา จบเกมสักที จบเกมสักทีหรือเปล่าจบเกมสักทีมาไทยต่อยเข้าไป วันพันโอ้โหเจ็ดอ้าวโอ้โหไม่วันพันว่ะติดโลอยู่ อันสิบน่าจะไปยัดตัว อัศวินนะครับเพราะว่าอัศวินเนี่ยมันแบกได้นะ สำหรับตัวที่มันเหลือๆไปนะครับเป็นซากๆนะ มันปิดง่ายกว่าเอาทะเลมาต่อยนะฮะ โอ้โหเวอร์จะจัดนะโอ้โหสองร้อยเก้าสิบ โอ้โห สู้ไหวว่ะ โซฮานนี่โหดเอาเรื่องนะครับแล้วก็คุณอีซี่แมนเจอโซฮานนะเดี๋ยวนี้ไปดูช่องคุณอีซี่แมนได้นะผมยังไม่เปิดให้ดูนะครับ ก็คลิปวันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับศึกดวลทวยเทพครั้งแรกนะบอกเลยว่าเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่ๆนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยจะเอามาเอาแชมป์แน่ๆนะสำหรับศึกดวลทวยเทพนะครับก็รอดูกันได้เลยนะครับสำหรับผมกับพี่ทุบพี่ประทูลนะว่า จะสู้กันเดือดขนาดไหนนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ